มีปลาดุกก็กินปลาดุกจ้า ช่วงนี้พี่น้อง ปลาดุกเราตัวใหญ่พอกินแล้วจ้า เป็นปลาดุกรัสเซียจ้า ต้มน้ำปลาแดกธรรมดาง่ายง่ายจ้ามื้อนี้ ข่า ตะไคร้ พริกแดง หัวหอมจ้า น้ำบักขามเปียกสองทัพพี น้ำปลาแดกสองทัพพีจ้า ปิดฝาไว้ให้เดือดจ้า เอาปลาดุกที่เราคั่วไว้ลงไปเลยจ้า สุกเรียบร้อย ใส่ใบบักกูดเพิ่มลงไปความหอม มีผักขะแยงนำจ้า ใบหอมนำ เฮ็ดง่ายง่ายจ้าเมนูนี้ ได้ความนัวจากปลาแดก สิเอาไปป่นต่อไว้ท่าจ้ำ หรือว่าสิกินซดน้ำเลยก็ได้จ้า ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเมนูง่ายง่ายจ้าพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนจ้า ข้าวเหนียวมาจ้ำปลาดุก หรือว่ากินกับข้าวจ้าวร้อนร้อน ข้าวสวยร้อนร้อนเราก็แซ่บคือกันจ้า โรยบักพริกผงจักหน่อยจ้า หรือว่าสิเพิ่มน้ำบักนาวไปอีกก็ได้จ้าพี่น้อง เพิ่มความหอม